สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บุ๋มก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่าเพื่อนน่ะโทรมาเล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าวันนี้มันน่ะขับรถไปทำงาน แล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาชมด้วยว่ามันน่ะขับรถแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออมันจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าไหนเล่ามาสิเรื่องมันเป็นยังไง ก็เลยว่ามันน่ะรีบตอนเช้าน่ะกลัวไปทำงานสายนะคะ มันก็เลยแซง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 ทุกคันจนถึงคันสุดท้าย แล้วรถคันคันนั้นก็ขับขับมานะคะ ขับมาเทียบด้านข้าง แล้วก็หมุนกระจกลงค่ะทุกคน แล้วก็พูดว่าเยี่ยมมากอะไรเงี้ย ให้เราฟังแล้วเราก็งง เอ๊ะ ปกติเวลาคนเขาชมกันขับรถดี เขาก็น่าจะชมในรถก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมาหมุนกระจกลงแล้วก็มาชมอะไรประมาณนี้ เราก็เลยว่ามันใช่เหรอวะอะไรเงี้ย ไม่ใช่เขาบอกว่าเหี้ยมากเหรอ มันก็เลยว่าไม่ใช่ เขาชมฉันนั่นแหละว่าฉันน่ะขับรถได้ดีได้เยี่ยมแบบแซงทุกคันมาอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็เลยว่าไม่ใช่หรอก มีแต่เขาจะด่านั่นแหละที่เขามาเปิดกระจกลงใครจะเป็นบ้าอะไรมาเปิดกระจกชมอะไรอย่างนั้น <laughs> มันก็เลยเงียบไปก็เลยบอกก็เลยบอกมันไปว่า เออ ยังไงก็เขาชมเขาด่าก็ไม่เป็นไรหรอก ยังไงแกก็มาซื้อสติกเกอร์กับฉันแล้วกันไปติดไว้เผื่อจะได้ลดความรุนแรงนะคะ เนี่ยเอาสติกเกอร์มือใหม่หัดขับนี่แหละ เนี่ย อันเนี้ยไปติดไว้ท้ายรถเนี่ย ถ้ามาซื้อที่ร้านก็ขายแค่แผ่นละยี่สิบแต่ถ้าให้ส่งให้ก็แผ่นละห้าสิบบาทเอง ก็เลยบอกมันไป มันก็เลยบอกว่าเออเออถ้างั้นเดี๋ยวส่งมาให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ย ฉันเอาอันนึงก็ได้เอาไปติดไว้หลังรถอะไรประมาณนี้ สงสัยจะคิดได้นะคะว่า เออเขาด่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็บางทีอ่ะเวลาเห็นสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย บางทีคนขับรถน่ะเขาอ่านนะ เออเขาอาจจะอ่านเขาอาจจะอ่านว่า อุ้ยโอ้คันนี้สงสัยเพิ่งหัดขับอะไรอย่างเงี้ย ให้อภัยเขาเถอะอะไรเงี้ยประสบการณ์น้อยนะคะอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสติกเกอร์ก็สั่งได้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งให้ส่งฟรี แต่ว่าแผ่นนี้ก็คิดห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันหลังมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ